สวัสดีครับเข้าสู่เรื่องเล่าโดยลุงศักดิ์นะครับวันนี้มีข่าวด่วนจะมาพูดถึงนะครับคดีคดีฉ้อโกงครั้งยิ่งใหญ่ของเมียสสท่านหนึ่งคือคุณนายเด้านะครับความจริงเป็นยังไงคุณนายเด้าต้องชี้แจงนะครับ
ได้เลยค่ะ
คุณนายเด้ามีข้อกล่าวหาให้ของคุณเนี่ยถึงสี่คดี
ค่ะ นั่นไม่เป็นความจริงนะคะที่ฉันทำอะค่ะ ในหลักฐานภรรยาหลักฐานของฉันอะ
อ้าวนี่คือหลักฐานนะครับคุณนายเด้าลิงชีสสามถุงคุณคิดลูกค้าสามร้อยบาทได้ยังไง
แล้วฉันก็ทำต้องทำกันอะไรดีคะ
ต้องทำกำไร
ใช่
มันน่าเลือดนะลิงชีสสามถุงคุณคิดสามร้อยอันนี้หนึ่งคดี นี่คดีที่สองคือ My Biscuit Tart Sheet คุณคิดลูกค้าถุงละร้อย ถุงถุงละสองร้อยไม่ใช่ถุงละร้อยโหชิบหายถุงละสองร้อยคุณคิดได้ไงคุณนายเด้า
นี่ฉัน ก็เขายินยอมให้ฉันทำเองอะค่ะแล้วก็เกคีย์บอร์ดมาทำอะไรที่
นี่หลักฐานสองชิ้นนะหลักฐานชิ้นที่สามคุณนายเด้า เก๋ารัด เก๋ารัดหนึ่งร้อยกรัมคุณคิดลูกค้าถุงละร้อยห้าสิบบาท
นี่ฉันเนาะที่ฉันก็ต้องการที่แบบให้ทุกคนอะยอมรับความจริงว่าดิฉันอะบริสุทธิ์ใจฉันไม่เคยขายราคานี้เลยค่ะทุกคนโกหก
ไม่ไหวไม่ไหวคุณนายเด้าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะสังคมเนี่ยมันต้องการพึ่งพากันแต่คุณเอาเปรียบคนอื่นเยอะแยะนี่ ตัวนี้เลยนะ เวเฟอร์โรรสชีส คุณคิดลูกค้ากระป๋องละสองร้อยตายตายตายลูกค้าจะมีชีวิตอยู่ยังไงมาซื้อของกับคุณอย่างนี้ลูกค้ามาร้องเรียนร้องเรียนกับรายการเรานะครับกับรายการเราไม่พอไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเรียบร้อยแล้ว
ทำไมคะ
นี่
เอ้า
คุณนายเด้าตอนนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้หมายสารเลยนะคะ
คุณนายเด้านี่คือเอกสารเลยคุณนายเด้า
เหรอคะ
คุณนายเด้าหมายจับของคุณมาเรียบร้อยแล้ว คดีฉ้อโกงลิงชีสามถุงคดีฉ้อโกงไม้บิสกิตสองถุงคดีฉ้อโกงเกาลัดสามถุง คดี ฉ้อโกงเวเฟอร์ชีสป๋องหนึ่งป๋องฮะคดีนี้เป็นคดีร้ายแรงไม่สามารถจะยอมความได้นะครับโทษอาจจะถึงประหารชีวิตคุณนายเด้าคุณเตรียมตัวไว้เลยหลังจบรายการนี้ตำรวจรออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับคุณนายเด้าอ่า
นี่ฉันจะสู้ถึงคดีถึงที่สุดค่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะครับนะเนื่องจากว่าเอ่อกระบวนการมันเร่งขึ้นมานะครับผมนะผมนะครับนะ จะมาขอเชิญตัวคุณนายเด้า
คุณเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบใช่ไหมมาจับ
ใช่ครับผมนะฮะคือผมอยากจะบอกว่าสินค้าพวกนี้นะผมนะ
มาจับคุณนายเด้า
ซื้อได้ที่ก้องฟ้าค้าส่งครับผม ส่งฟรีมันก็ซื้อครบสองร้อย
ลิง นี่เลยครับลิงชีสคุณไม่ต้องไปซื้อที่อื่นในราคาแพง โลชอสามเก้าในราคาสามสิบเก้าบาท มาบิสกิตมหกห้าในราคาหกสิบห้าบาท เกาลัดร้อยกรัม สามถุงในราคาหกสิบห้าบาทคุณได้ถึงสามถุง เวเฟอร์โรรสชีสกระป๋องสี่ร้อยกรัมคุณได้ในราคาแปดสิบห้าบาทนี่แหละคือร้านค้าที่ยุติธรรมกับคุณเพจก้องฟ้าค้าส่งครับผม
Music Studio.